มาค่ะทุกคนถึงป่าแล้วนะคะนี่ค่ะ มาถึงป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างนะคะเนอะ เอาขาเห็ดที่เราเก็บไปตัดมาคืนป่านะคะนี่ค่ะ มาคืนป่า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะเขาเอิ้นต้นเอียงอยู่นี่เขาจะเอิ้นต้นแปรค่ะ แปรมันเป็นต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ นี่ค่ะหมาหน่อยเวลาสิไปป่าก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน ยังบ่ได้ย่างเข้าป่าค่ะเห็ด เห็ดค่ะเห็ด แต่อันนี้มันทางเข้าเด้อค่ะก็สิบ่เก็บดอกค่ะอ้าย